ใครมีกล้อง AZDOME แล้วยังเชื่อมกับมือถือไม่เป็น ดูคลิปนี้ สาม นาทีคุณเชื่อมเป็นแน่นอนครับ ก่อนอื่นดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ AZDOME ซึ่งมีทั้ง iOS และ Android แอปขึ้นมาแล้วกดเลือก
เปิด
Add Dash Cam คือเพิ่มกล้องใหม่นั่นเองจากนั้นเขาจะให้เราเลือกว่าเราใช้กล้องประเภทไหนของแบรนด์นี้ครับ
จาก
ซึ่งเรามีกล้องประเภทไหนอยู่ก็สามารถกดเลือกตามภาพที่ผมขึ้นแสดงไว้ได้เลย ในตัวอย่างนี้ผมจะลองเชื่อมกล้องแบบไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหน พอเรากดแล้วแอปพลิเคชันจะบอกว่าให้เราติดตั้งกล้องและเสียบสายชาร์จให้เสร็จก่อน เมื่อเปิดกล้องแล้วให้กดเครื่องหมายติ๊กถูก และกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ทีนี้หลายคนก็จะไม่ค่อยได้อ่านภาษาไทยกัน แอปพลิเคชันบอกว่าให้เราเลือกชื่อ WiFi ในตั้งค่าของโทรศัพท์ ซึ่งมันจะเป็นชื่อรุ่นกล้อง จากนั้นใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้เลย ตรงช่องตรงนี้ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อไม่ต้องรีบกดถูกแล้วไปต่อนะครับ ตัวอย่างนี้ผมใช้ iPhone ก็กดเข้าตั้งค่า WiFi ครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้ผมใช้รุ่น AZDOME M300 ชื่อ WiFi ก็จะชื่อ เอ็ม สามร้อย เลือกชื่อ WiFi แล้วใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็กดเข้าร่วมหรือเชื่อมต่อ WiFi นี้ได้เลย มือถือของเราก็จะเชื่อมต่อกับ WiFi ไร้สายของตัวกล้อง AZDOME เรียบร้อยแล้ว ถ้ามันขึ้นไม่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไม่ต้องตกใจนะครับ
ถ้า
เพราะ WiFi ของกล้องเราไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว มือถือเลยแจ้งเตือนหลังจากนั้นให้กลับเข้าแอป
หลัง
AZDOME แล้วก็กดที่เครื่องหมายติ๊กถูกเชื่อมต่อแล้วแล้วไปขั้นตอนต่อไปได้เลยคราวนี้พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยพอกดขั้นตอนต่อไป
คราวนี้
มือถือมันจะหมุนหาตัวกล้องแป๊บหนึ่งครับ แล้วชื่อกล้องของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้สำหรับบางคนที่ใช้
สำหรับ
Android ถ้ากดแล้วมันไม่ขึ้น รบกวนปิดข้อมูลมือถือหรือบลูทูธในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เมื่อเรากดเลือกตัวกล้องเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะดึงภาพจากกล้อง โดยใช้ WiFi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ มาแสดงผลว่ากล้องกำลังบันทึกอะไรให้เราดูซึ่งเมนูหลักๆ
ซึ่ง
ก็จะมีอยู่ หก เมนูตามนี้ส่วนใหญ่ที่เราใช้น่าจะเป็นตัวแรกที่กดดูไฟล์ย้อนหลังที่กล้องบันทึกครับ
ส่วน
ส่วนตัวอื่นๆ เอาไว้ทำอะไรก็ดูตามภาพได้เลย แต่ถ้าใครอยากตั้งค่าของตัวกล้องมากกว่านี้ ให้กดไปที่มุมขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองซึ่งตัวแอปจะแจ้งเตือนว่าให้กดหยุดการบันทึกก่อนก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยครับ
ซึ่ง
หลังจากที่เรากดปุ่มหยุดบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราถึงสามารถที่จะกดเข้ามุมขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟือง เพื่อเข้าตั้งค่าได้แบบนี้ ซึ่งคราวนี้ถ้าใครต้องการที่จะตั้งค่าความละเอียดวิดีโอใหม่ หรือตั้งความยาวนาทีต่อคลิปวิดีโอที่เราต้องการก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยเมนูของกล้อง
เม
AZDOME แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เมนูมันเป็นภาษาไทย คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากครับส่วนใครอยากดูไฟล์ย้อนหลังให้กดหยุดบันทึกก่อนนะครับ
ส่วน
แล้วก็กดภาพแรกเลย มันจะเขียนว่าอัลบั้มครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว เราก็เลื่อนดูไฟล์ที่เราต้องการได้เลยครับ ว่าเราอยากจะย้อนดูไฟล์ไหนเวลาที่เรากดย้อนดูอาจจะมีช่วงเวลาที่หมุนโหลดบ้างนะครับ
เว
เพราะไฟล์นี้ยังไม่ได้ดาวน์โหลดลงมาใส่โทรศัพท์มือถือของเราเลย เอาเป็นว่าเราดูไฟล์คร่าวๆครับว่าเราอยากจะดาวน์โหลดไฟล์ไหน ถ้าต้องการไฟล์ไหนก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย การดาวน์โหลดจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับให้เรารออยู่ในหน้านี้จนครบ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จสิ้นแล้ว ภาพที่เราดูจะไม่กระตุกแล้วครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็จะถูกเก็บอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราเลย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ให้เลือกไฟล์เหตุฉุกเฉินอันนี้เก็บไว้ในโทรศัพท์ก่อนครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ หนึ่ง นาทีตามที่เราตั้งค่า เราก็จะได้ไฟล์หลักฐานนี้เก็บไว้เป็นหลักฐาน อาจจะส่งให้ทางประกันดู หรือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูได้ครับ แม้ว่าจะไม่มีคอมพิวเตอร์อยู่ในรถ ก็สามารถที่จะเลื่อนดูซูมป้ายทะเบียนแบบนี้ได้เลย หากเราตั้งค่าเสร็จแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดแอปทุกครั้งที่เราใช้รถ เปิดเฉพาะตอนที่เราอยากดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอก็พอแล้ว
นะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครับ บริษัทกรุ๊ปออนยินดีให้บริการครับผม